ดูดู ดูความแรงของมัน มึนมาก ฟังเสียงนะ ชนโคตรแรง สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วต้นคลิปนะครับว่าเจ้าเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเสียงมันดังมากแล้วมันก็ชนแรงมากนะครับ ถ้าผมฝืนใช้ต่อไปเนี่ยข้างห้องร้องเรียนแน่นอนครับผม โดยปกติแล้วนะครับแอปพลิเคชัน Youpik เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งครับที่ผมใช้ซื้อของออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งข้อดีของเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับนอกจากมันจะมีสินค้าจากประเทศจีนประเทศไทยนะครับหรือว่าแบรนด์ชั้นนำต่างๆมาขายในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมันยังเป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถซื้อของแล้วได้เงินคืน หรือว่าสามารถแชร์ของในนั้นไปขายในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นคืนด้วยนะครับผมก็เลยมักจะซื้อของในนั้นอยู่เสมอครับจนสินค้าตัวล่าสุดที่ผมซื้อมาก็คือเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนี่แหละครับที่เป็นสินค้านำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค แล้วผมอยากคืนสินค้านะครับเลยถือโอกาสนี้เนี่ยมาทำวิธีการคืนสินค้าที่เราซื้อจากแอปyoupik ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยครับผมโอเคครับวิธีการคืนมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการการคืนสินค้ากับทางแอปพลิเคชัน Youpik ตัวนี้นี่เองนะครับอันดับแรกเราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าในแอปพลิเคชัน Youpik เนี่ยเวลาเราซื้อสินค้าหรือว่าเราแชร์สินค้าแล้วมีคนซื้อหรือว่าเราซื้อเองเนี่ยเราจะได้รับจำนวนเงินคืนเป็นตัวเลขสีแดงตัวนี้ครับคุณผู้ชมส่วนตัวเลขสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นราคาของสินค้านะครับอืมประมาณนี้แต่เนื้อหาสำคัญสำหรับวันนี้เลยก็คือการคืนสินค้าแล้วก็ขอเงินคืนนั่นเองนะครับให้คุณผู้ชมไปที่หัวข้อบัญชีนะครับก็คือหน้าบัญชีของเรานั่นเองเป็นไอคอนรูปคนนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาในหน้าบัญชีของเราแล้วนะครับให้คุณผู้ชมดูที่ประวัติการซื้อนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมคลิกที่ปุ่มทั้งหมดนะครับเราจะดูประวัติการซื้อของเราทั้งหมดนั่นเองนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นประวัติการซื้อทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการซื้อทั้งหมดของผมนะครับและสินค้าที่ผมซื้อล่าสุดหรือว่าต้องการคืนก็คือเจ้าหุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวนี้นะครับเราก็จะคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราเข้ามาที่รายละเอียดคำสั่งซื้อของสินค้าที่เราต้องการคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆของสินค้านะครับและสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตก็คือตรงนี้ครับ ขอคืนสินค้าได้ภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็มันจะมีปุ่มคืนสินค้ากับปุ่มเขียนรีวิวถ้าในกรณีที่เราต้องการคืนนะครับเราก็คลิกที่คืนสินค้าได้เลยครับ ปึ๊บ ตอนนี้เราก็มาที่หน้าคำร้องขอคืนสินค้าแล้วนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มมันจะคล้ายๆกับของ Lazada นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเลือกเหตุผลในการคืนสินค้านั่นเองนะครับคลิกเข้าไปเลยปึ๊บพอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีเหตุผลให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกให้ตรงตามความเป็นจริงนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นหัวข้อไม่ต้องการสินค้านี้แล้ว หรือสินค้าไม่เหมาะกับฉันนะครับ เราก็ติ๊กเลือกไปเลยครับปึ๊บจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกที่ปุ่มยืนยันครับปึ๊บตอนนี้เราก็ใส่เหตุผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้คุณผู้ชมทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับของสินค้าที่เราจะคืนนะครับ อย่างน้อยหนึ่งรูปนะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปเลยปึ๊บพอเราคลิกแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up ขึ้นมาด้านล่างนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นการถ่ายรูปผ่านกล้องนะครับ อันที่สองจะเป็นการเลือกรูปภาพในอัลบั้มนะครับ ซึ่งผมจะเลือกอันที่สองนะครับ เพราะว่าผมได้ถ่ายไว้แล้วนะครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมเลือกอัปโหลดรูปเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับในหัวข้อถัดมาจะเป็นการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถใส่ความคิดเห็นเพิ่มเติมในการคืนสินค้าว่าคืนเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นว่ามันเสียงดังมาก เมื่อเรากรอกรายละเอียดครบถ้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มถัดไปทางด้านล่างเลยครับปึ๊บต่อมานะครับทางระบบเนี่ยจะให้เราเลือกบริษัทในการส่งสินค้าคืนนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่เลือกบริษัทขนส่งได้เลยครับปึ๊บซึ่งอย่างสินค้าตัวนี้เนี่ยจะมีให้เลือกส่งอยู่ สาม จุดด้วยกันครับคุณผู้ชมก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับไปรษณีย์ไทยแล้วก็เคอรี่นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะเลือกเป็นเซเว่นนะครับ เพราะว่ามันใกล้ออฟฟิศผมที่สุดเลยสะดวกมากๆนะครับ หลังจากที่เราติ๊กเลือกแล้วนะครับ เราก็กดที่ปุ่มยืนยันด้านล่างเลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับ เราเลือกเป็นจัดส่งโดย เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมคลิกที่ปุ่มถัดไปได้เลยครับปึ๊บต่อมาก็จะเป็นการเลือกรับเงินคืนนะครับ ว่าเราจะรับเงินคืนช่องทางไหนนะครับ ซึ่งอย่างตรงนี้จะมีให้เลือกช่องทางเดียวนะครับ ก็คือการรับเงินคืนผ่านบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ ตามจำนวนยอดที่เราเคยซื้อไปนะครับ ผมให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปกรอกรายละเอียดบัญชีธนาคารที่เราจะรับเงินคืนนะครับปึ๊บตรงนี้พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมกรอกรายละเอียดเลือกธนาคารชื่อธนาคารนะครับ ชื่อบัญชีแล้วก็เลขที่บัญชีให้ครบถ้วนนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมใส่รายละเอียดบัญชีธนาคารในการรับเงินคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มยืนยันด้านล่างได้เลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ใส่บัญชีในการรับเงินคืนได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มยืนยันที่ด้านล่างได้เลยครับ ตอนนี้เราก็ส่งคำร้องคืนสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีรายละเอียดการส่งคำร้องคืนสินค้านะครับ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารการคืนสินค้าตรงนี้ได้นะครับ เวลาที่เราเอาไปยื่นกับเซเว่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกดาวน์โหลดให้ดูนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็เลือกเป็น Google Chrome นะครับ ปึ๊บ โอเค หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์คืนสินค้านะครับ ซึ่งระบบจะถามว่าเราต้องการดาวน์โหลดไหมนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาลองกดเปิดกันดูนะครับ ปึ๊บ พอเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์เอกสารแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมปริ้นเอกสารตัวนี้ออกมานะครับ ใส่กระดาษนะครับผม จากนั้นก็แพ็คสินค้าที่เราต้องการคืนนะครับ แล้วก็เอาไปที่เซเว่นพร้อมเอกสารตัวนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมคืนกับเซเว่นกันเลยนะครับ พร้อมเจ้าเอกสารตัวนี้นะครับผม
ตอนนี้ผมก็พิมพ์เอกสารในการคืนสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วเราก็แพ็คสินค้าที่เราต้องการคืนให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาเอกสารนี้ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นกันเลยครับ ไปกันเลย คืนของจ้ะ โอเค ขอบคุณครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมเราก็จะได้บิลแบบนี้จากเซเว่นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมานะครับ ยืนยันว่าเราทำการส่งคืนสินค้าไปแล้วนะครับ จากนั้นรอประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ให้ทางร้านเขาได้รับสินค้าแล้วก็ตรวจสอบก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมียอดเงินเข้ามาในบัญชีของเรานะครับ คุณผู้ชม นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการคืนสินค้าที่เราซื้อจากแอป youpik นั่นเองนะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการส่งของกลับใดๆเลยนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย